สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวทางด้านของสกินเทวนาถนะครับผมสกินไทยนะครับผมดูซิว่าจะมีเอฟเฟกต์สกินหรือเปล่าดีจริงไหมนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ซึ่งสกิลเทวนาถนะครับผมจงจดจำค่าไว้ให้ดีนะครับผมก็คือเป็นสโลแกนของเขาใช่ไหมก็คือเทวอนัสนะครับผมก็คือเป็นสกินไทยนะครับผมก็เป็นสกินสีเหลืองๆแบบนี้เลยพฤกษานะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับผมแจกฟรียกเซิร์ฟกันไปเลยนะครับผมโอเคพฤกษานะครับผมเป็นสกินไทยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งดูจากเอฟเฟกต์แล้วมันน่าจะกากนะครับผมคือพฤกษาจริงนะครับผมแต่ไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์สกิลหรือเปล่านะครับผมก็ง่ายๆก็คือทำการเก็บ ใช้คำว่าภาพเนาะภาพทั้งหมด4บทนะครับผมก็คือครบปุ๊บได้รับปั๊บเลยบางคนก็รับแล้วตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคนก็รับวันนี้นะครับผมคือใครที่อยากลองสกินใหม่ก็สามารถเล่นกิจกรรมได้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับผมก็คือตรงนี้เลยเลื่อนให้ดูนะครับผมนี่ปลดล็อกสกินใหม่ฟรีนะครับผมเดอะเทวนัส ชุดไทยนะครับผมเทวนัสชุดไทยนั่นเองนะครับผมก็มีทั้งหมด4บทก็ง่ายๆก็จะมี story ของเขานะครับผมก็จะไปทำอะไรผู้รุกรานนะครับผมอะไรประมาณนี้นะก็สามารถอ่านได้ผู้ปกปักรักษาพฤกษาอะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายมีคันธนูอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือ ตามกิจกรรมของมันเลยนะครับผมก็มีทั้งหมด4บทนะครับผมครบปุ๊บรับไปเลยนะครับเทวนาถแบบนี้เลยนะครับผมนี่เลยประมาณนี้เลยนะครับผมยินดีด้วยคุณได้สกินใหม่อีกแล้วแต่ไม่รู้จะมีเอฟเฟกต์สกินหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ชิวๆชิวๆเลยนะครับผมก็คือง่ายๆก็คือทำตามบทมันไปแหละ4บทปุ๊บรับสกินเทวนาถฟรีเลยนะครับผมแต่สิ่งสำคัญคือเราจะมาดูว่าสกิลเทวนาถตัวนี้นะครับผมกระจอกหรือเปล่านะครับผมกระจอกกันที่ดีคืออะไรในที่พูดถึงก็คือมันมีเอฟเฟกต์สกิลหรือเปล่านะครับผมมาเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้ก่อนกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับผมเพียง19คูปองนะครับผมรับสกินไปเลยนะครับแต่ก็จะมีสกินที่เขาแจกฟรีก็เยอะอยู่นะไม่ว่าจะเป็นฟลอเรนติโนนะครับผมหรือทางด้านของ อีกี้นะครับผมแล้วก็ซิลนะครับที่พี่เห็นแบบเขาแจกนะครับผมส่วนสกินแบบระดับ Legendary ก็มีไฮยาเตะกับโมตอสนั่นเองนะครับผมก็สามารถซื้อได้19นะครับผมแล้วก็29แล้วก็49แล้วก็99999แล้วก็399อะไรประมาณนี้แหละเป็นสกินนะครับผมก็คือสามารถซื้อได้เลยใน เขาเรียกอะไรไม่รู้แหละประมาณนั้นแหละโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางหน้าของสกินเทโอนาร์นะครับผมซึ่งเป็นสกินไทย สกินไทยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสกินไอริหรือสยามนาคาของเวเรสนะหรือแลสมวยไทยนะครับผม อารัมนะครับผมซึ่งเขามีเอฟเฟกต์กันหมดเดี๋ยวเรามาดูเทลนะครับผมซึ่งเป็นสกินไทย แต่ไม่รู้ว่าจะดีจริงไหมนะครับผมซึ่งเป็นสกินไทยนะเข้าใจปะมันจะเป็นแลสไอรินะครับสยามนาคาเวเลสนะครับผมหรือจะเป็นใครกะ สกินไทยอารัมนะครับผมประมาณนี้คือเขามีทางด้านของ effect skill หมดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูเทลกันนะครับผมว่าเทลสกินไทยปีนี้เป็นยังไงนะครับผม เข้าไปดูกันเลยนะครับผมนี่เลยประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งเปิดมาแล้วนะครับผมมันก็ประมาณอย่างนี้เลยคือ เรียบๆเลยนะครับผมก็คือเดี๋ยวอัพแป๊บนึงนะ อัพแป๊บนึงนะครับผมก็อัพรองเท้าธนูให้เรียบร้อยนะครับผมโอเค อัพไปโหดูจากธนูก็รู้แล้วคือกระจอกนะครับผมตัวนี้ก็คือ ตัวไม่ได้กระจอกแหละแต่ skin มันกระจอกนะครับผมในที่พูดถึงคืออะไรนะครับผมคือเป็น skin ไทยทั้งทีนะครับผมทำไมไม่ใส่ effect skill มาครับผมก็คือเปลี่ยนแค่โมเดลเฉยๆนะครับผมถ้ายิงธนูเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ยคือจะสวยนะครับผมก็คือพฤกษาเข้าใจคำว่าพฤกษาไหมครับผม พฤกษานะครับผมไม่ใช่เราก็เปลี่ยนแค่แบบว่าเป็นแบบโมเดลเฉยๆต้องดูดิธนูยังเป็นสีฟ้าอยู่เลยเหมือนดั้งเดิมนะครับผมดูดิวงแหวนไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับผมก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับผมแต่ก็ถือว่าได้ฟรีก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ไม่คิดอะไรมากนะครับผมก็คือเปลี่ยนโมเดลเป็นชุดไทยนั่นเองนะครับผมแต่ก็คือสำหรับพี่คือเอ้ยไหนๆก็ skin ไทยแล้วอย่างแลสมวยไทยไอริอะไรอย่างนี้คือเขาเปลี่ยนแบบทางด้านของ effect skill ให้นะครับผมส่วนเทลคือไม่ได้เรื่องอะไรเลยดูดิ skill เหมือนเดิมนะครับผมดูดิ ถือว่าไม่ผ่านนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับคนที่ได้ไปก็ถือว่าโอเคเป็น skin ฟรีนะครับผมก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมแต่ถือว่าไม่ผ่านนะครับผมเพราะว่าเป็น skin ไทยทั้งทีแต่ไม่มี effect skill นะครับผมอันนี้ก็ถือว่า ไม่ดีนะครับผมก็คือว่า แต่ระดับกลางแล้วอย่างน้อยก็แจกฟรีนะครับผมก็ประมาณนี้เลยถือว่าไม่โอเคนะครับผมก็ฝากกดไลค์กับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอคลิปต่อไปครับผมแต่ก็รับฟรีไปเถอะของฟรีนะครับผมโอเคเจอกันครับ